วันที่ 1 ตุลาคม 2567 นี่มาซ่อมโซลาร์เซลล์บนดาดฟ้า ไฟหน้าบ้านสุขุมวิท 31เอ้ยสุขุมวิท 36สิบ้านเลขที่ 31 ซอยนภาศัพท์แยก 4ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าลองดูฝีมือช่างเถอะ <laughs> บนดาดฟ้านะ หญ้ารกอึกเลย โซลาร์เซลล์นะ แสงสว่างไฟ หน้าบ้านไฟทางนะ ซ่อมเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ก็อีกอันหนึ่ง ข้างบนนี่มีแอร์2ตัว <laughs> มีน้ำด้วยเนี่ยไม่รู้ไหลป่ะน้ำ น่าจะไหลอยู่ไหลเว้ย <laughs> ต้นไม้ยังมีเยอะนะ แก้วมังกร นี่ดูตึกนี่เนี่ย IDO สุขุมวิท ล้มมากระทับบ้านผมอ่ะเนี่ย จานดาวเทียมก็มีนะแต่ไม่ได้ใช้หรอก <laughs> ดูตึกเนี่ย ล้อมรอบเลยนะ เนี่ยอันนี้ใกล้สุดเนี่ย นี่แก้วมังกร มีลูกด้วยนะ <laughs> มีลูกหนึ่งลูกนี่สุกแล้วด้วย แต่กระรอกเจาะที่เรียบร้อยแล้ว นี่อีกดวงหนึ่งมี3ดวงนะโซลาร์เซลล์ ที่จริงปลูกแก้วมังกรได้สบายเลยข้างบนเนี่ย แต่เมียเขาไม่ให้ทำเขาบอกเดี๋ยวขึ้นมาตายบนนี้ <laughs> เนี่ยแก้วมังกร มันได้น้ำฝน หญ้าขึ้นเต็มเลย เนี่ย บนดาดฟ้านะเมื่อก่อนเคยทำสวนนะ ทำสวนอยู่5 ปี 6 ปีอ่ะ ปลูกผักกินเองเนี่ยแก้วมังกรเนี่ยได้เป็นร้อยๆลูกอ่ะปีนึงอ่ะ ปลูกผักกินทุกชนิดอ่ะ เมียก็ไม่ให้ทำเขาบอกเดี๋ยวตกไปตาย เนี่ยแก้วมังกรนะ เนี่ยดูดิ มันไม่ตายง่ายๆนะแก้วมังกรเนี่ยไม่รดน้ำมันก็ไม่ตายนะ เนี่ยอาคารมาลีนนท์เนี่ยทางอากาศ ใกล้นิดเดียว500 เมตรได้อาคารมาลีนนท์เนี่ย ถ้าไปทางถนนประมาณ800 เมตร ช่อง 3นะ อยู่ใกล้สรยุทธ์นะ นี่อันนี้ห้องเก็บของ ที่จริงห้องเนี้ย คนอยู่ได้คนเลยแหละ ไม่มีของหรอก นี่ดูตึกเนี่ย ดูตึกเนี่ย รอบบ้านเลยนะ